การตีราคาสินค้าตามวิธีเจาะจงนะครับ เป็นวิธีที่ดูแล้ววิธีนี้จะเป็นวิธีที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด ก็คือว่าเมื่อเราตรวจนับสินค้าคงเหลือตอนปลายงวด และเราพบว่าสินค้าคงเหลือตัวนี้เหลืออยู่ เราก็กลับไปดูว่าสินค้าคงเหลือตัวนี้ที่เราตรวจนับได้ตอนสิ้นงวดแต่มันเหลืออยู่เนี่ย มันเคยถูกซื้อมาวันไหน และซื้อมาด้วยราคาตัวเงินที่เราจ่ายไปเท่ากับเท่าไหร่ ตัวอย่างนี้นะครับก็คือสินค้าคงเหลือปลายงวดนะครับ มีเท่ากับ หนึ่งพัน หน่วยนะครับ ประกอบด้วยใบกำกับสินค้านะครับ ของตัวที่เหลืออยู่เนี่ย ตามนี้นะครับก็คือ สี่ ใบกำกับสินค้านะครับ และใบกำกับสินค้าในวันที่ สอง ตุลาคมนะครับ ซื้อมา สองร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ ราคาหน่วยละ สิบสาม บาท ก็เอาไปคูณกันนะครับ เป็นตัวเงินของต้นทุนของสินค้าที่เหลืออยู่ สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า ก็คือเอาจำนวนหน่วยที่ซื้อคูณด้วยราคาต่อหน่วยในครั้งที่ซื้อนะครับ ดังนั้นเวลาสินค้าคงเหลือปลายงวดที่เราตรวจนับได้เนี่ย เหลือเท่ากับ หนึ่งพัน หน่วย ดังนั้นมูลค่าของสินค้าคงเหลือที่แสดงเป็นเงินบาทนั้น ก็เหลือเป็นเงินเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ตามต้นทุนที่กิจการไปซื้อมาตามที่ระบุในใบกำกับสินค้านะครับ นี่ก็คือวิธีการตีราคาสินค้าคงเหลือตามวิธีราคาทุนแบบเจาะจง แต่วิธีนี้ก็มีปัญหาก็คือว่า ถ้าเกิดกิจการมีการซื้อสินค้าจำนวนมากนะครับ ก็อาจจะต้องเสียเวลาในการตรวจนับสินค้าคงเหลือ เนื่องจากว่าจะต้องดูว่าสินค้าคงเหลือตัวนี้มีใบกำกับสินค้าโดยซื้อมาราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอาจจะเปลืองเวลาในการได้ข้อมูลของสินค้าคงเหลือปลายงวดมานะครับ